สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสบายดีกันสุขสุขคนมาดีพี่น้องมาบ้านนี่โซยได้เวลาโซยอะโซยมันบ่ได้กินส้มตำหลายมื้อแล้วเนาะ ส้มตำใส่บักกอกพี่น้อง ใส่บักกอกมันนี่ก็ผัดหมี่ไว้ๆ อันนี้คือเส้นหมี่ผัดหมี่ไว้ๆใส่กับส้มตำพี่น้อง สวยกับส้มตำ พร้อมกับ ผักสายบัวพี่น้องมาไป บ่หลายยายห้างหิวข้าว หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วพี่น้อง มือกับบ้านนี่ล้างคือเก่าล่ะยังบ่ได้ขัดคือเก่าล่ะมันต้องไปใส่บักนาวใส่ซันไลใส่หยังบูถูจังสิออก เที่ยวก่อนนี่ก็ถูจนว่า อืม ตอนนี้หันฮะ ลูกหลานไปใส่เบิดไปเจ้ อีหนึ่งกับมาฮอด สัตว์บานสัตว์เขาสัตว์หยังไปแน่แล้ว หนังจิบผู้ไปน้ำยายบุญก็ได้ ซุ่มหนึ่งก็ไปตลาด ไปประท้ายแม่ใส่ไปซื้อของแล้วเขาก็ไปธุระของเขาน้ำ อืม แซ่บพี่น้อง เครื่องบินก็จะว่าแล่นบินนี่หยังก็ได้พู บางหันเสียงฟ้าห้องหึ่มๆบ้านฝนสิตก จุดข้าวขาวกรอบๆพี่น้อง คุยกับปนกับ แก้วแซ่บ ยากเฮ็ดกับข้าวยากเฮ็ดอัน น้ำพริก 3-4 มื้อว่าหั่น บ่ได้ตำบักหุ่งกิน บ่ได้กินเลยแหละ นี่หัวก็มีโอกาสมีเวลานี่พี่น้อง ตำบักหุ่งพอนั่งกินอยู่พุ่น สายมันบ่ยาวน้ำมันบ่ลึก บ่คือตอนนั้นอยู่จางที่บนช่วงฝนมาช่วงลงนา น้ำเดือดกับสายยาวสายบัว ขาวจุนพูนกรอบพร้อม ใบแบบนี้มันน่ะ ถ้าเฮาใส่ท่อไว้เฮาปิดฝาไว้ บ่ให้มันโดนแสงพี่น้อง มันจะขาว เนี่ยค่อยเบิ่งเด้อยายบลสิอัปเดตอันที่อัน ถังบัวที่พากันเอาใส่ไว้ได้อาทิตย์2 อาทิตย์สิเข้านี่ มีกระทะนึงพี่น้อง ผัดหมี่กระทะนึง สอบพาหลานไป หนองบัวไปสาบัว ไปก็บ่ได้ส่งข้อความบ่ได้ทักไปหาพ่อใหญ่เนาะ บ่ได้ทักไปบ่ได้ส่งข้อความไปบอกแล้วว่าฉันสิไปหันไปนี่ วันนี้ยายบงก็เอา โทรศัพท์ถิ่มไว้ใส่ถุง อันหิวเอาข้างไว้จะฟัง วางไว้จะฟัง ยายบงก็บ่เบิ่งเด้อ จนมาฮอดบ้านจนเที่ยงจนบ่าย จังค่อยมาเบิ่ง เดี๋ยวมันก็เบิ่งแล้วก็บ่ทันได้ทักไปล่ะก็คือก็เลยโพสต์รูปลง Facebook รูปที่พากันไปเก็บหัวบัวกับหลาน มันเข้าไปเม่น <laughs> มันเข้าไปเม่นแสดงความคิดเห็น อยู่ใต้โพสต์ ว่าอย่าบนกดถูกใจ ว้าวโทรมาจน เกือบตายว่าก็ได้ ปกติแล้วที่ไปใส่มาใส่ 11 โมงนี่ 10 โมงนี่ต้องรายงานกันสักวันนึงทีนะ เมื่อวานนั่งเล่าสู่ฟังว่า ฉันจะขายแทรกเตอร์ ฉันจะขายแทรกเตอร์คันสีฟ้าสีน้ำเงินเพิ่นมา ฉันจะขายออกเพราะว่ามันเก่าแน่แล้ว เราฉันมีหลายคันเพิ่นมาฉันสิเอาคันสีแดงไว้แต่ฉันสิขายคัน สีน้ำเงินออก ก็เลยว่า เอาละอยู่สิบ่กินฮอดเขาตีเขาอยู่ทำงานอยู่กับอยู่มาโดน แล้วว่าขึ้นฮอดก็ต้องเอาออกเพราะว่ามันหลายคันแล้วมันก็เก่ามันเฒ่าแล้วแล้วว่า ถ้ามันห่างมันหยังฉันบ่มีเวลาสิไปซ่อมไปหยังเขาว่า แล้วสิทยอยขายออก อันไหนที่เอาไว้แล้วบ่ได้ใช้ แล้วก็สิขายออกเนาะว่า จักหน่อยฉันก็ เกษียณฉันก็สิเป็นไว้ รีแลกซ์ไว้พักผ่อนแล้วก็สิได้บ่มีแนวห่วงซั่น พี่อ๊อฟ
มันลงเม็ดบ่
จังสีนี่มันเป็นจังซี่อะ เอากินอ่ะเดี๋ยวออกแล้วเช้าแล้ว ออกก็เบิด
หน้าหน่อยสักที
อื้อหือข้าวเจ้าเดี๋ยวเต็มหมอน
โอ้มีคนกิน
ช่วงนี้พาฟืน ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดถ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ได้ขับรถพาฟืน พาฟืนแน่แล้วก็ เตรียมเพาะ ข้อผัก ปลูกนี่หยังก่อนเอาดินใส่เป็นล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้ แล้วก็ค้างหัวกับปลูกสตรอเบอรี่ กำลังแตกภูมิของเราหรอกนะน้ำ แซ่บแพ้ใจเด้อไม่ได้กินโดนละ เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนี่บ่ตำบักหุ่ง บ่กินหลายนะมื้อนี้พี่น้อง เจริญอาหารเลย กินยังสีอิ่มก็บ่เป็น กินลืมข้าวเลยตัวนี้ เอาเลยพี่น้อง เอาแล้วบ่เบิด ลูกหลานกินต่อ อ้วนได้ยายบลอ้วนแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง